เป็นที่น่าตกใจเมื่อประเทศไทยลงทุนเพื่อการศึกษาเป็นอันดับสองของโลก รองจากประเทศกานา แต่กลับไม่มีคำตอบว่า งบประมาณที่จัดสรรลงไปนั้น ตรงตามเป้าหมายเพื่อยกระดับการเรียนรู้ของเด็กเยาวชนเพียงใด และมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด บัญชีรายจ่ายด้านการศึกษาแห่งชาติ เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่สามารถนำมาใช้วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อประเมินผล โดยสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน หรือ สสค ได้ให้ศูนย์บริการวิชาการเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศึกษาวิจัยบัญชีรายจ่ายด้านการศึกษาแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นับเป็นครั้งแรกที่มีการจัดทำและเปิดเผยต่อสาธารณะในเวทีประชุมวิชาการเรื่องอภิวัฒน์การเรียนรู้สู่จุดเปลี่ยนประเทศไทย ดอกเตอร์ไกรยศ ภัทราวาท ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์การศึกษา สสค ให้ข้อมูลที่น่าสนใจจากข้อมูลขององค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ซึ่งมีข้อมูลว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทยใช้งบประมาณลงทุนด้านการศึกษาสูงถึงร้อยละ ยี่สิบสี่ ของงบประมาณแผ่นดิน ขณะที่ค่าเฉลี่ยของโลกมีค่าการลงทุนด้านการศึกษาเพียงร้อยละ ยี่สิบ ของงบประมาณแผ่นดินเท่านั้น งบประมาณที่ประเทศไทยใช้ในด้านการศึกษายังอยู่ในระดับที่สูงกว่าประเทศที่มีการพัฒนาด้านการศึกษาในหลายประเทศ เช่น สิงคโปร์ ซึ่งมีค่าที่ร้อยละ ยี่สิบจุดห้า มาเลเซีย ร้อยละ ยี่สิบจุดแปด และญี่ปุ่นใช้เพียงร้อยละ เก้าจุดเจ็ด เท่านั้น ในทางกลับกันเมื่อเทียบกับประเทศเหล่านี้ ประเทศไทยกลับมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาบนเวทีโลก อยู่ในอันดับท้ายๆของภูมิภาคอาเซียน ผลการวิจัยบัญชีรายจ่ายด้านการศึกษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พบว่า รัฐเป็นผู้จ่ายงบประมาณด้านการศึกษาไทยอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบ แม้จะมีนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปี แต่ครัวเรือนก็ยังมีสถานะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายอีกร้อยละ ยี่สิบ เช่น ค่าเดินทาง หรือค่าเรียนเพิ่มเติมที่โรงเรียนเรียกเก็บ งบประมาณที่ใช้จ่ายจากภาครัฐมาจากกระทรวงศึกษาธิการมากที่สุดที่ร้อยละ แปดสิบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจ่ายอยู่ที่ร้อยละ สิบห้า เป็นค่านมและค่าอาหารกลางวัน ดังนั้นรายจ่ายทางการศึกษาเมื่อไปถึงโรงเรียนในสังกัดสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือระดับชั้นป หนึ่ง ถึงม หก จะมีงบประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาทต่อคนต่อปี หรือเกือบ หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อวัน โดยมีรายจ่ายอีก เจ็ดสิบห้า บาท เป็นเงินเดือนครูโดยตรง ค่าบำรุงอาคาร สิ่งก่อสร้าง สาธารณูปโภค ประมาณ สิบ บาท ที่น่าสนใจคือ เมื่อแยกเป็นค่าใช้จ่ายในการพัฒนาผู้เรียน มีงบประมาณเหลือเพียง สี่บาทห้าสิบ สตางค์เท่านั้น และอีก ห้าสิบ สตางค์ เป็นงบสำหรับพัฒนาการเรียนการสอนของครู ในประเด็นเดียวกันนี้ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยุทธปัญญาสวัสดิ์สุด คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ยกตัวอย่างให้เห็นว่า ประเทศไทยมีต้นทุนการจัดการศึกษาในระดับประถมศึกษาที่ค่อนข้างสูง ซึ่งกลายเป็นภาพส่วนหนึ่งที่สะท้อนภาระให้เห็นว่า ต้องมีการใช้งบประมาณจำนวนมาก เพื่อดูแลโรงเรียนขนาดเล็กที่มีอยู่จำนวนมากเช่นกัน รวมทั้งการบริหารจัดการครูในระบบที่ขาดประสิทธิภาพ ได้สะท้อนรูปแบบการจัดสรรงบประมาณที่ไม่ส่งเสริมให้โรงเรียนมีส่วนรับผิดชอบต่อผลลัพธ์และความคุ้มค่าของเงินงบประมาณ
นี่ก็เป็นรายจ่ายรวมนะฮะจากทุกแหล่งเทียบกับรายได้ของประเทศเรานะครับก็ตอนนี้เราขึ้นไปถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ถ้าตอบได้คนเดียวว่าถ้าเทียบกับต่างชาติเงินตรงนี้สูงมากมาก นะฮะ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเดิมที สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าสูงแล้วนะฮะตอนนี้ถ้าไปถึง ห้า หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ผมคิดว่า ก็สัญญาณเตือนภัยนะฮะตอนนี้ผมคิดว่าต้องต้องคิดกันอย่างจริงจังนะครับ
ดร.รังสรรค์มณีเล็ก ที่ปรึกษาด้านนโยบายและแผน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.ระบุว่า การทำบัญชีรายจ่ายทางการศึกษา ถือเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ที่ผู้ที่เกี่ยวข้องต้องนำข้อมูลไปใช้ดำเนินการต่อ โดยเฉพาะการบริหารจัดการทรัพยากรทางการศึกษา ให้เกิดความเป็นธรรมและเท่าเทียม เพราะข้อมูลนี้เสมือนกระจกที่สะท้อนภาพรวมของการศึกษาไทยได้อย่างชัดเจน
เราจะพูดได้เต็มปากว่าเนี่ยบัญชีมันออกมาอย่างเงี้ยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาดูเรื่องความเสมอภาคความเป็นธรรมความพอเพียงแต่ก่อนนี้เราไม่ค่อยได้คำนึงเลยได้มาเท่าไหร่ก็จัดไปได้มาเท่าไหร่ก็จัดไป ความเป็นธรรมกับเสมอภาคแต่ก่อนยังแยกไม่ออกซะด้วยซ้ำไปนะเอาจำนวนจังหวัดหาร นะเอาจำนวนเขตหารเราบอกนั่นแหละเป็นธรรมแล้วเพราะได้เท่ากัน นะฮะเนี่ยหลังๆเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นหลังจากที่คบหาสมาคมกับเศรษฐศาสตร์จากมหาลัยต่างๆนะฮะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นว่าโอ้ ทำแบบนี้เนี่ยมันก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมเลย โรงเรียนแถวแม่ฮ่องสอน นะครับกับโรงเรียนแถวแถวสิงห์บุรีอ่างทองเนี่ยมันได้ค่าก่อสร้างอาคารเรียนไปนะฮะตามแบบมาตรฐานเนี่ยหนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้าเนี่ยสามล้านสี่เนี่ยจัดไปแม่ฮ่องสอนก็สามล้านสี่สิงห์บุรีก็สามล้านสี่ โอ้โหอย่างเงี้ยมันไม่เป็นธรรมแล้ว มันไม่เป็นธรรมแล้ว ค่าใช้จ่ายที่จะเอาทรายขึ้นไปสร้างบนยอดดอยที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยบางทีเนี่ยมันแพงกว่าค่าทราย นะที่ซื้ออีกเพราะฉะนั้นเนี่ยใครต้องการหรือมีความจำเป็นมากก็ต้องเพิ่มเงินเข้าไป
การลงทุนด้านการศึกษาตามหลักการถือเป็นการลงทุนที่จะก่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงในภาพรวมของประเทศ แต่สิ่งสำคัญของการลงทุนคือประสิทธิภาพในการบริหารจัดการงบประมาณที่ต้องเป็นการลงทุนอย่างคุ้มค่าและก่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่ตัวเด็กและเยาวชนหรือผู้เรียนเป็นสำคัญ